ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เลขทะเบียนเอกสารชุดโอนครบครับ สวยๆครับ สวยๆ สวัสดีครับ จากณัฐนะครับ วันนี้มีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่หารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานไปใช้งานกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที เครื่องยนต์สามสูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นพวงมาลัย power นะครับ รถเหมาะสำหรับทำนาครับ ตีนาปั่นนาหรือตัดหญ้านะครับ เป็นรถที่เหมาะกับการใช้ในครอบครัวนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ตัวนี้ก็มีใส่ท่อลั่นทุ่งให้ครับ ถ้าใครไม่ชอบท่อลั่นๆนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่อเงียบได้นะครับ รถเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบ คันหน้าเช็คใหม่นะครับ ยางตัวนี้ได้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ สีเก็บใหม่รอบคันครับ กระจังหน้าไฟหน้านะครับ ตัวนี้ทีมช่างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็แป๊บสายไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ครับ โซลินอยด์ อ่า เอ ซี ปั๊มเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้นะ แล้วก็คันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ control แน่นๆเลยนะครับ กระจกนะครับใหม่นะครับ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ มาพร้อมกับผานพรวนครับ ห้าใบ ยี่สิบสอง นิ้วครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ แขนหลังเปลี่ยนเป็นแบบก้ามปูหนึ่งข้างครับ แขนเดิมหนึ่งข้างนะครับ มีแขนลากพ่วงครบ ชุดท้ายนะครับ เก็บงานเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ไฟท้ายสองข้างเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์ หลังเครื่องมือนะครับ จัดเปลี่ยนให้เรียบร้อย อ่า ยางหลังใหม่นะครับ ยางหลังใหม่ ยางหน้าใหม่ สลักคันใบมีด สลักตัวทีใหม่ อ่ะ ไปครับน้องนาทีครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สภาพคุ้มๆ ราคาแบบยั่วยวนเลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ตอนเปิดตัวที่แรกนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตอนเปิดตัวแรกๆอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ออกมาจากศูนย์คูโบต้านะครับ แต่ด้วยความว่าเป็นรถมือสองแล้ว สี่สิบ ออกมาแทน สามสิบหก แล้ว สามสิบหก ก็เลิกผลิตครับ แต่ว่าอะไหล่ก็ใช้ด้วยกันกับ สี่สิบ นะครับ อะไหล่ยังมีขายในศูนย์ทั่วไป เพราะว่ามันเหมือนกันครับ สี่สิบ กับ สามสิบหก เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ดูงานไถเขาครับ คูโบต้าครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ รถปี ห้าสี่ นะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เลขทะเบียนเอกสารชุดโอนครบครับ สวยๆครับ สวยๆ ระบบคันนี้เป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น Direct นะครับ สามสูบ สองเพลา โฟร์ wheel พวงมาลัย power ครับ อ่า หางก็จะเกาะเป็นใบยี่สิบสองครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ขายเป็นเงินสดนะ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจสามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หน้าร้านก็อยู่ตรงนู้นครับ อ่า พอดีมารีวิวอยู่ที่แปลงนา มาเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ ดูเครื่องยนต์ดูน้ำหม้อน้ำครับ รถคันนี้เพิ่งลงสนามครั้งแรกนะครับ เพิ่งรีวิวคลิปแรกเลยทำเสร็จแล้วก็มีขับแค่บนลานปูนแค่เท่านั้นครับ แต่ว่าลงมารีวิวยังไม่ได้รีวิวนะครับ เอาท้าย พี ที โอ ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องนะครับ ความร้อนนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ ขึ้นปกตินะครับ control แน่น ๆ นะครับปึ๊บดูเครื่องยนต์ครับ นี่พี่นาทีผมจัดให้ดูชัดเจนเลย น้ำครับดูน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับอ่ะใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ